เข้าไปทดสอบความสามารถของตัวเอง เพื่อสามารถมีใบ certificate ใบรับรองความสามารถจะไปเพิ่มฐานเงินเดือน เพิ่มลูกค้า เพิ่มความมั่นใจ
เอาเครื่องมือนี้ใช้ต่อยอดทำสตาร์ทอัพโปรแกรมกู้เงินต่างๆเนี่ยใช้คุณวุฒิวิชาชีพไปเป็นประโยชน์ได้นะคะตอนนี้เรากำลังคิดอีกวิธีหนึ่งเรียกว่าวิธีการประเมินแบบเทียบโอนประสบการณ์ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ต้องมาเจอหน้ากันเลยเจ้าหน้าที่สอบจะพิจารณาอย่างเดียวคือหลักฐานเขาเนี่ยมีสมรรถนะจริงหรือไม่จะเป็นหนังสือรับรองการทำงานหรือวิดีโอคลิปก็จะเป็นกระบวนการที่เขาเห็นว่ามีสมรรถนะตามมาตรฐานอาชีพก็ผ่านการประเมินก็จะได้คุณวุฒิวิชาชีพเหมือนกัน
ครับ
อยากจะมีโปรไฟล์เป็นของตัวเองเพื่อไปสมัครงานในสถานที่ต่างๆ
ไปทำอาชีพในสวนยางเขาเห็นใบคุณวุฒิวิชาชีพเจ้าของสวนยางเขาสามารถรับเราได้ทันที
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่Kong Story ครับเราสามารถพัฒนาศักยภาพเพื่อวัดว่าในวิชาชีพเราอยู่ในระดับใดผมกำลังพูดถึงสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะฮะที่เราสามารถเข้าไปวัดผลความสามารถของเราเองกว่า 800 อาชีพ และตอนนี้นะฮะไม่ต้องเดินทางมาสอบด้วยตัวเองก็คือการเทียบโอนจากประสบการณ์วิชาชีพของเราฮะจะสมัครอย่างไรวันนี้ตามไปคุยตามไปฟังกันนะครับจากผู้ที่มีประสบการณ์ในการทดสอบมาแล้วจริงๆรวมถึงท่านรองนะฮะจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพครับ อย่างที่บอกนะครับใครอยากจะเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองแล้วก็มี certificate เป็นของตัวเองนะฮะนี่ตั้งใจฟังให้ดีเลยครับผมอยู่กับทั้งสองท่านนี้นะครับท่านรองจุลดาสวัสดีนะครับคุณน้ำปรุงสวัสดีนะครับพี่เอ็มครับจริงๆแล้วหลายท่านรู้จักแล้วแหละแต่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อสถาบันคุณวุฒิเนี่ยจริงๆแล้วมีไว้ทำไมเป้าหมายของสถาบันคุณวุฒิคืออะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราถูกตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยกันพัฒนากำลังคน คนทำงานประมาณเกือบ 30 ล้านคนในประเทศไทย ถามว่าเรามีมาตรฐานในการทำงานไหม เรามีระบบที่จะไปพัฒนาให้เขาเนี่ยมีการพัฒนาตนเองขึ้นมาเรื่อยๆไหม up skill ไหม สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพจะเป็นหน่วยงานที่จะช่วยขับเคลื่อนตรงนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะมีคนที่เรารับรองเขาว่าเขาเก่งแบบไหนด้วยระบบทางด้านการศึกษา ปริญญาตรี ปริญญาโท สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพทำอะไร เราให้ปริญญาเหมือนกัน แต่เป็นปริญญาทางด้านอาชีพคุณก้องเนี่ยเป็นพิธีกรเก่งในระดับไหน เพราะเราไม่ได้จบพิธีกรมาถูกไหมคะ
ใช่
มาตรฐานอาชีพเนี่ยอาจจะมีมาตรฐานอาชีพพิธีกร อาจจะมีระดับ 4 5 6 ตอนนี้คุณก้องอยู่ 6 แล้วสูงสุดแล้ว
ครับ
แต่น้องๆที่เขากำลังเข้าสู่ในอาชีพใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะเริ่มไต่จาก 4 ค่อยๆ up skill ตัวเองมาเป็น 5 เรียนรู้ไปเพิ่มเติมความรู้ก็ได้เลเวล 6 เขาก็จะได้ปริญญาตัวนี้ติดตัวเข้าไป เป็นเครื่องมือบอกว่าเขาเนี่ยเก่งแบบนี้นะในอาชีพนั้นๆ
อ๋อ
มีสมรรถนะตามมาตรฐานอาชีพ
ครับ โอ้นี่ดีทั้งตัวเราเองที่ไปทดสอบนะฮะจะได้รู้ว่าความสามารถเราอยู่ตรงไหนลูกค้าเราก็จะได้มีความมั่นใจ
ค่ะ ใช่ ใช่
บริษัทเองก็ได้รู้ว่าพนักงานที่เข้ามาเนี่ยอยู่ใน
ต้อง ใช่
skill ไหนแล้วมีโอกาสได้ไปที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพมาหลายครั้งแล้วจริงแล้วท่านลองดูแลในส่วนไหนบ้างครับ
ใช่ ค่ะ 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 ปัจจุบันนี้เมื่อระบบมันเริ่มที่จะลงตัวนะคะเราเริ่มที่จะคิดวิธีการในการประเมินอีกรูปแบบหนึ่งปกติเนี่ยเวลา ผู้ที่อยู่ในอาชีพเข้าสู่การประเมินสมรรถนะเนี่ยอย่างเช่นนักจัดดอกไม้เนี่ยเวลาประเมินสมรรถนะเข้ามาประเมินกับเราเนี่ยเขาต้องมาแสดงให้ดูมีทั้งสัมภาษณ์อาจจะต้องมาสอบข้อเขียนแล้วก็ปฏิบัติให้ดูจริงๆจัดดอกไม้ให้ดูรูปแบบการประเมินแบบนี้ก็ยังมีอยู่แต่ตอนนี้เรากำลังคิดอีกวิธีหนึ่งเรียกว่าวิธีการประเมินแบบเทียบโอนประสบการณ์
นักจัดดอกไม้
ไม่ต้องมาประเมินแบบทำให้ดูต้องมาเจอหน้ากันเลยเจ้าหน้าที่สอบจะพิจารณาอย่างเดียวคือหลักฐานเขาเนี่ยมีสมรรถนะจริงหรือไม่
อืม
อาจจะเป็นหนังสือรับรองการทำงานถ้าเขาทำงานในบริษัทหรือวิดีโอคลิปถ่ายมาให้ดูว่าจัดดอกไม้ถูกไหมคุณน้ำปรุงเนี่ยถ้าเขาดูวิดีโอคลิปเนี่ยเขารู้เลยค่ะว่านี่จัดดอกไม้เป็นหรือเปล่า
อ๋อ
ร้อยพวงมาลัยเป็นไหมไม่เพียงพออาจจะโทรสัมภาษณ์นิดหน่อยส่งภาพถ่ายเอกสารหลักฐานต่างๆมาประกอบในสถานการณ์โควิดแบบนี้เราไม่ต้องมาเจอหน้ากันเลยค่ะส่งหลักฐานที่สะท้อนให้เห็นว่าเขามีสมรรถนะเนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่สอบเราดูก็จะเป็นกระบวนการที่เขาเห็นว่ามีสมรรถนะตามมาตรฐานอาชีพก็ผ่านการประเมินก็จะได้คุณวุฒิวิชาชีพเหมือนกัน
ความตั้งใจของสถาบันเลยนะที่อยากให้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิชาชีพของเราสามารถที่จะวัดผลได้
ใช่ แล้วก็จะรองรับคนอีกหลายสิบล้านคนเลยที่เขาอาจไม่มีโอกาสทางด้านการศึกษาแต่เข้ามาสู่ช่องทางปริญญาทางอาชีพได้
วิชาชีพไหนครับที่เรามีการประเมิน
ในปีนี้เนี่ยจะมีหลากหลายอาชีพเกษตรกรนะคะผู้ดูแลผู้สูงอายุโลจิสติกช่างยนต์ต่างๆก็มีแต่ถามว่ามีอาชีพไหนบ้างที่เราจะทำแบบนี้ได้ได้ทุกอาชีพเลยค่ะ
ครับ
นะคะเมื่อเรามีความพร้อมมีการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่สอบที่จะมาดูเรื่องของ portfolio หลักฐานต่างๆเนี่ยทำได้ทุกอาชีพเลยเราเชื่อว่าคนที่เขามีสมรรถนะในการทำงานอยู่แล้วมีประสบการณ์มา10 ปี 20 ปีเนี่ยยังไงเขาก็ทำได้
อย่างตอนนี้ฮะสถานการณ์โควิดที่กำลังจะเกิดขึ้นมีในรูปแบบของออนไลน์ไหมครับ
มีค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราพยายามที่จะต่อยอดไปให้เกิดการอบรมแบบออนไลน์นะคะแบบ
ครับ
Zoom FaceTime Facebook ก็กำลังมาแรง นั่นก็เป็นที่มาว่าเราได้เชื้อเชิญคุณน้ำปรุงเนี่ยมาช่วยเราในการพัฒนาให้คนที่อาจจะอยากคิดเปลี่ยนอาชีพ
ครับ
ตอนนี้อาจจะเคยทำอาชีพในโรงแรม ซึ่งมันไปไม่รอดแล้ว เอ๊ะเขาจะทำอะไรเป็น second job เป็น third job
ครับ
ได้ ก็เนี่ยค่ะ อาชีพอย่างนักจัดดอกไม้เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราช่วยคนให้มีอาชีพเสริมได้
อ๋อ สอบถามคุณน้ำปรุงนะครับคุณน้ำปรุงอยู่ในวิชาชีพของนักจัดดอกไม้มากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะก็จะเกือบ 20 ปีแล้วก็มีความรู้ความชำนาญในด้านนี้ทั้งในเรื่องของวิชาการการศึกษาโดยตรงแล้วก็ในเรื่องของอาชีพโดยตรงที่มาทำงานตรงอาชีพด้วยค่ะ
แล้วตอนนี้คุณน้ำปรุงเข้ามาร่วมทำอะไรกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพบ้างครับ
ทางสถาบันนะคะเล็งเห็นมีความสามารถทาง ด้านงานสอนก็ให้มาแนะนำแล้วก็เป็นวิทยากรนะคะในการสอนออนไลน์นะคะเกี่ยวกับจัดดอกไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดดอกไม้ของที่เรียกเป็นกล่องนะคะการร้อยมาลัยนะคะแล้วก็การจัดดอกไม้ที่เป็นช่อเพื่อนำไป ขายแบบว่าการถวายพระอะไรเงี้ยค่ะซึ่งว่าเราเล็งเห็นว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ง่ายนะคะต่อการนำไปขายทางนี้ทางสถาบันก็เลยให้เรามาเป็นวิทยากรในการสอนออนไลน์ค่ะ
ครับในฐานะที่คุณน้ำปรุงก็อยู่ในวงการดอกไม้มานานมากๆการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปทดสอบสมรรถนะของตัวเองกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยคิดว่ามีส่วนสำคัญในวงการของเราไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้ามองทางด้านคนทำอาชีพเนี่ยเป็นตัวการันตีเขาผ่านแล้วแต่ถ้ามองในส่วนของลูกค้าเนี่ยค่ะบางคนฉันจัดดอกไม้ได้นะจ้างเลยค่ะพอจ้างเสร็จปุ๊บจัดมาไม่ตรงปกเอาฉันจะไปเรียกร้องจะไปฟ้องที่ไหนล่ะอะไรเงี้ยบอกว่ามีใบไม้อะไรเงี้ยค่ะตรงนั้นนะคะก็เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ
ให้ความเชื่อมั่นได้กับทุกๆทางปีนี้แหละฮะสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพต้องการจะผลักดันอะไรบ้างให้เกิดขึ้นกับวิชาชีพของเมืองไทยครับ
จริงเรามีเป้าหมายอยากจะให้ผู้ที่อยู่ในอาชีพเนี่ยเข้ามาได้รับการ certify เราวางเป้าไว้โดยรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนอยากจะให้คนเข้าสู่ระบบให้มีที่ยืนในสังคม บอกเขาว่าเรามีอาชีพ เอาเครื่องมือนี้ใช้ต่อยอดในการทำสตาร์ทอัพโปรแกรมกู้เงินต่างๆเนี่ยใช้คุณวุฒิวิชาชีพไปเป็นประโยชน์ได้นะคะเป้าในปัจจุบันเนี่ยเกือบ
ครับ
40,000 คนที่เราอยากจะให้คนในอาชีพเนี่ยเข้าสู่ระบบคุณวุฒิวิชาชีพ
เชิญชวนทุกคนเลยนะครับเข้ามาวัดคุณภาพของเราเองดีกว่า
ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะที่คิดว่าตัวเองมีอาชีพมีสมรรถนะท่านอยากจะรู้ว่าท่านเก่งในระดับไหนของความเป็นมืออาชีพในประเทศไทยลอง challenge พิสูจน์ตัวเองนะคะท้าทายความสามารถของตัวเองด้วยการประเมินสมรรถนะนะคะคุณวุฒิวิชาชีพจะเป็นประโยชน์เหมือนอย่างที่ดิฉันนำเรียนว่ามันเป็นปริญญาทางด้านอาชีพเป็นใบเบิกทางให้กับน้องๆที่กำลังจะจบออกมาเนี่ยเข้าสู่โลกของการทำงานได้ง่ายเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการรับคนเข้ามาไม่ต้องไปเทรนแล้วเพราะเขามีสมรรถนะแล้วเป็นต้นนะคะก็อยากเชื้อเชิญนะคะให้ทุกคนได้มีจุดยืนในอาชีพของตัวเองนะคะแล้วก็ประกาศให้สังคมได้รับทราบว่าเฮ้ยเรามีความเป็นมืออาชีพคนหนึ่งนะคะที่สามารถจะยืนอยู่บนสังคมนี้ได้นะคะไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่
ครับ เป็นหลักฐานความสำเร็จของวิชาชีพเราสามารถหาเครื่องมือต่างๆมาช่วยผลักดันให้เราไปข้างหน้าได้ยังไม่พอเท่านี้นะครับหลังจากคุยกับท่านรองและคุณน้ำปรุงแล้วนะครับจะพาไปพบกับคนที่เคยนะฮะทดสอบความสามารถของตัวเองแล้วฮะจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพมาดูว่าเขาเติบโตในสายงานของตัวเองขนาดไหนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และผมจะมีโอกาสได้พูดคุยนะฮะ4ตัวแทนจาก4อาชีพนะครับ ด้วยเหตุผลใดครับถึงเข้าไปทดสอบขีดความสามารถของตัวเองเพื่อจะได้ใบ cert ที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพครับ
ใบคุณวุฒิวิชาชีพตัวนี้นะครับมันคล้ายๆใบกวอย่างผมเรียนไม่ได้ตรงสายวิศวกรรมเหมือนใบผ่านงานใบผ่านทางของเราใบหนึ่งในการประกอบวิชาชีพครับเวลาเราทำงานเรายื่นในบริษัทหรือเราทำงานราชการเราเอาใบนี้แนบ
ครับ ครับผม
มันก็จะเป็นความน่าเชื่อถือ ความมั่นใจของผู้จ้าง
ครับแล้วคุณทวิตล่ะครับในฐานะของผู้ดูแลผู้สูงอายุครับ
เพื่อเพิ่มทักษะความรู้แล้วก็เพื่อให้เป็นใบการันตีให้กับลูกค้าว่าเราสามารถปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
คุณเซาฟีนะครับเหตุผลใดฮะถึงไปวัดความสามารถของตัวเองฮะ
คืออยากจะมีโปรไฟล์เป็นของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะเก็บผลงานของตัวเองนะครับ เพื่อไป สมัครงานในสถานที่ต่างๆ ในงานโรงแรมต่างๆ
เราก็มีอาชีพในเรื่องของการทำสวนยางอยู่แล้วอยากจะประเมินตัวเองว่าเราอยู่ในระดับไหนเพื่อมีผลต่อในการประกอบอาชีพต่อไปครับ
การสอบการทดสอบมันเข้มข้นขนาดไหนครับ
ตอนนั้นยากมากนะครับให้การที่เราจะสอบได้เพราะมันจะหมายถึงการวัดระดับในการดูแลทั้งองค์รวมทั้งญาติผู้ป่วยทั้งตัวผู้ป่วยและก็สังคมของผู้ป่วยกดดันนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปโดนทดสอบอะไรบ้างอาจารย์ที่ท่านมาทดสอบท่านจะจัดกระบวนการในการทดสอบเรายังไงบ้าง
การสอบนะครับก็ถามว่ายากไหมยากทฤษฎีนะครับเป็นในส่วนของอาหารฮาลาลนะครับ ส่วนของปฏิบัตินะครับของผมชั้น2นะครับก็จะสอบทั้งหมด 10 เมนูทางสบตนะครับได้จัดการอบรมก่อนสอบนะครับเพื่อให้ทุกคนได้รู้ข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะครับท้าทายมากครับคือเป็นครั้งแรกในการลงสนามสอบด้วยนะครับ
ก็กดดันนะครับ ยากอยู่เพราะจากสอบข้อเขียนเนี่ยอย่างรุ่นผมเนี่ยประมาณ100คนนะครับ100คนเนี่ยจะคัดอยู่แค่30คนสอบสัมภาษณ์เนี่ยจะมีท่านอาจารย์5ท่านสายตรงกับงานก่อสร้าง แล้วก็มีท่านอาจารย์จากสถาบันคุณวุฒิ2ท่าน สัมภาษณ์ ในการทำงานของเราเขาก็จะถามจี้ตรงจุดประเด็นที่เราทำงาน และเราต้องส่งผลงานที่เราทำปัจจุบันเราทำเป็น portfolio ส่งผลงานเพื่อให้ทางสถาบันประเมินอีกทีหนึ่งครับ
การสอบก็ตามพื้นฐานจริงๆ เราทำอาชีพนี้มา 20 ปี เราก็มีความรู้ในเรื่องของการทำสวนยาง ในเรื่องของการถ่ายทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราบางทีถูกมั่งไม่ถูกมั่งประเมินดูว่าในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยอยู่ในระดับไหน แล้วก็ตรงไหนที่เราจะสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้การทำอาชีพของเราเนี่ยดีขึ้นมา
เป็นไงครับได้แล้วเราภูมิใจขนาดไหนแล้วมีผลต่อการก้าวหน้าของวิชาชีพเราเพียงใดครับ
พื้นฐานแล้วก็มีความภาคภูมิใจครับ เพราะว่ามันจะเป็นการการันตีเราได้ว่าเราอยู่ในระดับไหน ไปทำอาชีพในสวนยางเขาเห็นใบคุณวุฒิวิชาชีพนี้แล้ว เจ้าของสวนยางหรือเฒ่าแก่เขาสามารถรับเราได้ทันที
ภูมิใจที่ได้แล้วก็เอาไปยื่นให้บริษัท มันก็จะเป็นการปรับฐานเงินเดือนขึ้นนิดนึงครับ
โอ้ดีใจมากเลยที่ได้ไปสอบเราได้ใบคุณวุฒิวิชาชีพมาเป็นการการันตีในอาชีพของเรา
ภูมิใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าซึ่งหลังจากที่สอบผ่านแล้วนะครับ ผมได้เอาใบนี้แหละ เอาใบที่ผมสอบผ่านนี้ครับ ก็ได้นำไปยื่นตอนที่ไปสมัครที่ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์บีชรีสอร์ทภูเก็ตนะครับ โดยผมเอาใบตัวนี้แหละในการนำเสนอโปรไฟล์ของผมด้วยครับ
ตอนนี้ผมเชื่อว่ามีทั้งเจ้าของกิจการเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาทีมของเราเนี่ยมา วัดผลคุณวุฒิวิชาชีพของเราดีหรือไม่แล้วก็ถ้าจะต้องบอกครับทีมงานจะต้องบอกเขาว่าไงบ้างครับ
ถ้าในส่วนของผู้ประกอบการนะครับ การที่เราจะมั่นใจว่าพนักงานของเราเนี่ยมีคุณภาพจริงไหม ผมแนะนำว่าเราควรให้น้องๆนะครับทดสอบสมรรถนะในสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เพื่อที่เราในฐานะผู้ประกอบการเองก็จะมั่นใจว่าลูกน้องของเราผ่านกระบวนการที่วัดประเมินผลศักยภาพในการทำงานของตัวน้องเขาได้ครับ
เวลาเราควบคุมงานก่อสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันมีความเสี่ยงของอันตรายเยอะแนะนำผู้ประกอบการควรให้ระดับโฟร์แมนก็คือเข้าการอบรมเข้าการสอบคัดเลือกเพราะตัวนี้จะเป็นความสร้างความมั่นใจกับผู้จ้างก็คือเจ้าของบ้านที่เราจะสร้างบ้านหลังหนึ่งทีมงานมีใบประกอบวิชาชีพได้ผ่านการอบรมอะไรมาแล้วก็คือพวกนี้มันจะเป็นการยืนยันว่าทีมงานหรือบริษัทคุณมีคุณภาพ
ตอนนี้ทางคุณวิชาชีพกำลังดำเนินการในเรื่องของเทียบวุฒิให้อยู่เพราะฉะนั้นก็คือมันไม่เสียหายอะไรเลยถ้าเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยากจะชักชวนเกษตรกรซึ่งมีเยอะมากในประเทศไทยเนี่ยเราน่าจะมาประเมินตัวเราเราอยู่ในระดับไหน เราจะพัฒนาไปยังไงหรือเราสอบผ่านไปแล้วนะครับทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพมาช่วยส่งเสริมเราอีกเราเองเป็นเกษตรกร เราไม่มีที่ปรึกษามีคณะอาจารย์มีคณะทีมงานเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆให้คำแนะนำในเรื่องของการเพาะปลูกต่างๆเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เกษตรกรต้องเข้ามาครับ
ครับ
เชิญชวนทุกคนนะครับ คือทุกปีจะมีการสอบตลอดครับใช่ครับก็อยากจะให้ติดตาม
ครับผม ต้องขอบคุณคุณซอฟฟีมากๆเลยนะครับอุตส่าห์มาคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ฟังข้อมูลมามากขนาดนี้นะครับถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปที่ www.tpqi.go.th นะฮะหรือ Facebook Fanpage สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเข้าไปทดสอบความสามารถของตัวเองเพื่อสามารถมีใบ Certificate ใบรับรองความสามารถของเรานะฮะเพื่อเราสามารถจะไปเพิ่มฐานเงินเดือนเพิ่มลูกค้าเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ที่มาทำงานกับเรานะครับและสำหรับผู้ที่อยากใช้บริการจากมืออาชีพตัวจริงเข้าไปได้ที่แอปพลิเคชันปักหมุดมืออาชีพนะครับเท่านี้นะฮะเราก็จะสามารถใช้บริการจากมืออาชีพตัวจริงครับและนี่คือความสามารถของคนไทยที่เกิดขึ้นจริงแล้วณวันนี้นะครับกว่า 800 อาชีพเพื่อให้เรามั่นใจในการใช้บริการและพัฒนาศักยภาพในวิชาชีพของเราครับ
ถ้าสนใจเข้าสู่การประเมินสมรรถนะสามารถประสานไปยังองค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพได้ ซึ่งเรามีทั่วประเทศไทยนะคะ ตอนนี้มีเกือบจะ 300 แห่ง
เป็นการวัดระดับตัวเองเพิ่มขีดความสามารถทางการงานของเราเองด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ